โอ้โหนี่ตัวเล็กสุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆเยี่ยมเลย เยี่ยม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  โอ้ ปูเหนื่อยเลยโอ้เจอเด็กน้อยอีกแล้ว ต้องแข่งกับ นี่4 ขวบ สุดยอดนี่หนีกล้องเฮ้ยนี่โหรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเจอกันนะไปก่อนเลย ไปตามไป เจอรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เว้ย เอามาเรามาเจอกันหน่อย ไป ตามไป เดี๋ยวเราแข่งกันโอเคไปเลย โอ้โหโอ้โหเบาหน่อยเบาหน่อย เบาหน่อยเบาหน่อยโอ้โหเด็กคนนี้เก่งเว้ย โอ้โหไม่ทันเว้ยไม่ทันเว้ย ไม่ทันเด็กเว้ย ไม่ทันเว้ย โอ้โหเก่งเว้ยเด็กคนนี้เก่งเว้ย ตามกันตามกัน ตามเด็กคนนี้ โอ้ไปนู่นละ ตรงนี้ โอ้ตามเด็กไม่ทันเว้ย เด็กคนนี้ ทำไมเก่งงี้ โอ้ โหเด็กคนนี้เก่งเว้ย โอ้โหตามไม่ทันเว้ยเดี๋ยวรอแป๊บ โอ้ ไปนู่นละ สู้เด็กไม่ได้ โอ้เด็กคนนี้เร็วโอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้โห โอ้โหเว้ย เหนื่อยเลย เหนื่อยไหม โอ้เหนื่อย ลุงก็เหนื่อยเนื้อลุงหรือปู่เนี่ยน่าจะปู่ด้วย4 ขวบกับ60โอ้โหมันห่างกันเหลือเกินเนี่ย โอ้ไม่ไหว โอ้ดู เราสู้เด็ก4 ขวบไม่ได้ เราแก่ไปแล้วใช่ไหม สุดยอดจริงเด็กคนนี้มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห สุดยอด ยกนิ้วโป้งให้เลยไม่เหนื่อยเลยเหรอ นิดหน่อยเนาะ เก่งมากหนู ระวัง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  จะตั้งกล้องมาแล้วโอ้โห เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แข่งกับเด็กนี่เอาไม่ไหวเว้ย เด็กคนนี้มันเก่งเหลือเกิน โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ความต่างของรถเด็กน้อย กับรถตาหรือปู่ไม่รู้เนี่ย ห่างกัน54 ปี ดูสุดยอดเลยไปเดี๋ยวไปขอบนอกกันนะไปเราค่อยๆไป ไปเลย
ดูกล้องหน่อยดิ
นี่กล้อง นี่กล้องนี่เห็นหน้าไหมเห็นไหม ใช่ใช่ไปรอบใหญ่เลยรอบนอกเลย ไปนู่นเลยนู่นเลยตรงไปเลยโอเค ไป ไปโอเค โอ้โหนี่เด็กพาให้เด็กพาทัวร์นะ โอ้โห เด็กพาทัวร์รอบใหญ่เลย โอ้โหเด็กคนนี้เก่งจริง ตามไม่ทันเลยเว้ย ไปไหนแล้วเนี่ยเด็กคนนี้ มา โอ้โหดู โอ้โห โอ้โหเด็กคนนี้สุดยอดจริงๆเลย เราต้องขึ้นข้างบนแล้วตามไปก่อน ตามไปก่อน เฮ้ยระวังระวัง ระวัง โอ้โห ไปละไปละ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น รอปู่ด้วยปู่เหนื่อยว่ะ โอ้โหให้เก่งด้วยทีนี้ โอเคจบโอเค เหนื่อย เป็นไงโอเค ยกนิ้วโป้ง นี่เด็กคนนี้สุดยอดมากเลย นี่ตัวแต่มือแต่มือ โอเคสุดยอด มาละเด็กน้อยมาละมา มา เลย โอ้โหมาละเด็กน้อยมาละ โอ้โหเด็กคนนี้สุดยอดอยู่ละเก่ง เก่งมากโอ้โห number one โอเค สุดยอด
ไม่ต้องก้มแบบนี้แหละ
สุดยอดเลยเด็กคนนี้โอเคระวังที่เดิม ไปโอ้มาอีกคนนึงละ ลามาอีกคนนึงละโอ้มาวางไว้โอ เค โอ้นี่4 ขวบ คนนี้3 ขวบ คนนี้60เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะว่าใครชนะนะโอเค
มาสั่งเต่าเขาเลย
โอเค
ถือว่า
ยังไงก็ลาไอ้รอปู่ด้วยกันแล้วกัน ไปสุดยอดเด็กไปแล้วไปแล้ว โอ้โหใจเย็นใจเย็นเด็กน้อย ไปเลยไปเลยไปแล้วเด็กน้อย3 ขวบนะ เจอลุง60เลยนะ ไปนู่นละ ไปนู่นละ นี่ ลุง60ล้านนะเมื่อกี้เด็ก3 ขวบ ไปนู่นแล้วนะ โอ้โห โอ้โหโอ้ยมาแล้ว โอ้
ลงไปเลย
โอ้โหไปนู่นแล้วดันขึ้นดันขึ้นไป เด็กนี่กำลังขาใช้ได้นะ13 ขวบนี่นะ ไปเลยนะ ตามเด็กไปก่อน ลุง เข้าโค้งโอ้โหเด็กเข้าโค้งสวย3 ขวบเข้าโค้งสวยนะ เดี๋ยวดูลุง60เข้าโค้งเป็นไงบ้าง ลุง60ลุง60เข้าโค้ง นี่ เจอเด็ก3 ขวบเขาให้ นี่เด็ก3 ขวบโอ้โหไปนู่นแล้วเด็ก3 ขวบเข้าโค้งนู่นแล้ว ลุง60ตามนะ ลุง60เข้าโค้งมา โอ้เก่งจริง เด็ก3 ขวบเข้าโค้งลุง60เข้าโค้งบ้างสิ ตามเด็กมา ตามเด็กมา ตามเด็ก3 ขวบนะ โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเด็ก4 ขวบเด็ก3 ขวบ ลุง60โอ้โหมันช่างเข้ากันได้ง่ายนะโอ้ไปแล้ว3 ขวบแน่นอนจริงเลย เอาอันนี้นะโอ้โหเด็ก3 ขวบมาแล้ว ซิ่งมาเลยซิ่งมาซิ่งมา โอ้โหเด็ก3 ขวบนี่สุดยอดจริงเลยโอ้โห นี่ไปแล้ว ไม่รอแล้วโอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอ้โหเด็กคนนี้ มันจริงๆเลย
จริงๆเลย
ไป มาเลยมาเลย นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ซิ่งไปโอ้โหซิ่งไปเลย โอ้โหซิ่งเกินวัยเลยเนี่ย3 ขวบนะ3 ขวบไปแล้ว3 ขวบไปแล้วโอ้ไปแล้ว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  โอ้ไปนู่นแล้วโอ้โห โอเค4 ขวบแล้ว4 ขวบจะโชว์ไหม
ฮะ
4 ขวบ4 ขวบเอาหน่อย เอาหมดแรงเลยเหรอ
ไม่มีเลย
ยัง ยังไม่หมดแรงนะอ่ะ4 ขวบเอาบ้างตามไป ไปเลย4 ขวบตาม3 ขวบไปแล้ว ฟิว ฟูโอ้โหไม่เบาแล้วเราเนี่ย มาเลยมาเลย มาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปได้สวยงามเลยนะ ไม่น่าเชื่อสุดยอดสุดยอด อะไรมาไหนมาอีกคนนึงละ4 ขวบมา4 ขวบมา4 ขวบมา เอา4 ขวบมา มาเอาไม่เข้าเลย โอ้โหหลายรอบแล้วนะเด็กคนเนี้ยน่าจะ3-4 รอบแล้วนะไม่มีเหนื่อยนะโอ้โห เก่งจริงเลยแล้วคนนี้ล่ะคนนี้ คนนี้เมื่อไหร่จะไปล่ะเหนื่อย
เหนื่อย
โอ้ คนนี้เขาบอกเขาเหนื่อยนะ ไปแล้วไปนู่นละ คนนี้เอาไปแล้ว โอ้รู้สึกว่าไม่หมดแรงเลยนะ3 ขวบทำไมแรงดีอย่างเงี้ยดู ไม่มีหมดแรงนะโอ้โหสวยงามเลยอ่ะโอ้โหดูไปนะไปนู่นแล้ว โอ้โหไปนู่นเลยนะ ไปละโอ้3 ขวบมาแล้วอ่ะ โอ้เหนื่อยอ้าว4 ขวบตาม4 ขวบตาม เดี๋ยวตามไปเลยปู่ก็ตามแล้วไปตามไปเลย ตามไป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  ตามไปตามไปตามไป โอ้โหเด็กคนนี้ห้าวนะ ท้า4 ขวบท้า6 ขวบ ไปโหเด็กนี่เหนื่อยแล้วหลายรอบแล้วไป
อ่ะไปลูกไป
ตามไปตามไป ค่อยๆไปค่อยๆไปลูก โอ้ย มันจริง โอ้ตามเด็กนี่มันจริงดู ไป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 อย่าไปจอดไว้ระวัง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 ไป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 ไม่ทหารเดินหน้าอย่างเดียวเดินหน้าไป เดินหน้าไป เด็กคนนี้ เดินหน้าอย่าหยุดนะอย่าหยุดไปเลยโอ้โหนี่ตามเด็กคนนี้ไปดีกว่า โอ้โห ไม่เหนื่อยเด็กคนนี้ โอ้ชอบใช่ไหมเนี่ย ระวังระวังลูกระวังระวังอย่าทำอย่างนั้นค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆไป เดี๋ยวเหนื่อยก็พักเหนื่อยก็พักอ่ะ ไปเลยไปนู่นเลยโอ้โหเด็กคนนี้ไปนู่นเลยนะ เดี๋ยวกูจะตามคนนี้ไปเลย โอ้โห ไปแล้วไปนู่นละ รอบใหญ่ทำมารอบใหญ่นะ โอ เค ไปเลยไปเลยไปเลย ไป ไปไปไม่อย่าจอดไม่ต้องจอดไม่ต้องจอดไปเลยไปต่อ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 ไปนู่นเลย ไปต่อเลยไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อเลย ค่อยๆไปค่อยๆไปมืดละ ไปตามไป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 เลยไปเลยค่อยๆไป ได้ลุกไป ลุกไป ไป ลุกไปไปอย่าเบรกอย่าเบรก เหนื่อยแล้วก็พักได้ละ
ไม่เอาไม่เอา
ระวังอย่าหยุดอย่าหยุดกลางคันไปเดี๋ยวเขาจะชนเรา ไปเรื่อยไปเรื่อยเหนื่อยก็พักแล้วลูก เหนื่อยก็พักอ่ะไป ไปโอเคจบพอละ ปู่เหนื่อยแล้วโอเค โอเค เมื่อยใช้ได้จบละ โอเค สำหรับวันนี้ กับหนูน้อยคนนี้แข็งแรงมากเลยสุดยอด ยกนิ้วโป้งหน่อย โอเคสุดยอดเนี่ย ลุงแก่ๆ60กับเด็ก4 ขวบนะเล่นกันสนุกเลย